พึงพากันตั้งใจให้ดี สำรวมใจเข้ามาภายใน ให้ได้ ให้นึกว่า เวลานี้ เรามา รวมกัน อยู่ในสถานที่นี้ ก็เพื่อฝึก จิตดวงเดียวนี่แหละ ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นใด แต่ก็ต้องฝึกกายด้วย ถ้ากายหวั่นไหวไปมาอยู่ จิตก็สงบไม่ได้ เพราะนั้นต้องฝึก นั่งนิ่งนิ่ง ให้ได้ อย่าให้ กายมัน หวั่นไหวไปมา การที่ร่างกายมันเคลื่อนไหวไปมา อยู่เสมอนั่นแสดงว่า จิตใจมันไม่ตั้งมั่นลง มันจึงเป็นอย่างนั้น ถ้าใจมันตั้งมั่นลงไปแล้วกายมันก็นิ่ง เป็นอย่างนั้น ดังนั้นความประสงค์เบื้องต้นแห่งการฝึก ก็เพื่อให้มันนิ่งนี่แหละทั้งสองอย่าง ทั้งกายทั้งใจ มัน จิตใจนี่มันหวั่นไหวมา อยู่เสมอแหละแต่ก่อนมานะ มันลุกลี้ลุกลน มันคิดไปโน่นคิดมานี่ ไอ้ที่มันคิดอย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะมันยังไม่รู้จริง ถ้ามันรู้จริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะไม่คิด เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่ทราบจะเอามาคิดทำไม คิดได้มันก็ไม่ได้อะไรเป็นแก่นเป็นสาร ผู้รู้จริงทั้งหลายท่านจึง หยุดคิด พอคิดไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไร เป็นทุกข์เปล่าๆเนี่ยในเบื้องต้นนี่เราต้องฝึกคิด ฝึกให้จิตมันนิ่งซะก่อน ให้กายมันนิ่ง ทำอย่างไรมันจะนิ่งได้เราก็เอาแหละ อดทนนั่นแหละทางมันจะนิ่งได้นะ มันอยากเคลื่อนไหวไปมาไงก็ไม่ไปตามมัน มีสติห้ามจิตไว้ ระมัดระวังความง่วง บางคนนั่งภาวนาเข้าไปกับ มีแต่จะหลับไปอย่างเดียว ไม่ได้ตั้งสติ ห้าม ความง่วงความเหงาเลย นิสัยตนมีอย่างนั้น แล้วก็ ไปตามนิสัยไปเลย ไม่ดัดแปลง อันนี้ก็ไม่ดี มันเป็น เหตุให้ ไม่มีสติไม่มีปัญญา ที่จะมาละกิเลส ให้เบาบางออกไปจากจิตใจได้ มัวแต่นั่งง่วงนั่งหลับอยู่เฉยๆ ดังนั้นเราต้องปลุกตัวเองให้ตื่นอยู่เสมอ อย่าให้มัน เข้าสู่ความง่วงอย่าให้ความง่วงมันครอบงำได้ กิเลสตัวนี้นะว่าสำคัญไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ อย่าไปเข้าใจเป็นของดีนะนั่งหลับอ่ะ เป็นอันตรายต่อสมาธิ เป็นอันตรายต่อปัญญา ปัญญาเกิดไม่ได้ คนเรานั่น ที่ยังพ้นทุกข์ไปไม่ได้ ก็เพราะขาดปัญญานั่นเอง การที่ขาดปัญญา ก็เพราะไม่ฝึกใจให้สงบ อย่างหนึ่ง การที่ฝึกใจให้สงบไม่ได้ ก็เพราะไม่สำรวมในศีล ความไม่สำรวมในศีลก็นับว่าเป็นอันตราย ต่อการปฏิบัติธรรม ดังนั้นผู้ที่มีศรัทธา แรงกล้า เห็นทุกข์เห็นภัย ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น เช่นนี้แล้วก็พึ่งพากัน พยายามสำรวมในศีลให้ได้ อย่าไปอ้างโน้นอ้างนี้ ผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้านะ มันก็ควรจะทำได้ อะไรอะไรก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาความเชื่อนั่นแหละ เมื่อความเชื่อมันอ่อนๆ การทำความดีมันก็อ่อนไปตามกัน ถ้าความเชื่อมันแรงกล้า การกระทำความดีใดๆมันก็เข้มแข็ง ไปตามกัน ดังนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงสอน ให้พุทธบริษัทนั้นน่ะ ตั้งความเชื่อลงในใจ ในฐานทั้งสี่ คือ ความเชื่อเบื้องต้นนี่ ก็ต้องเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ก่อนอื่นทั้งหมดเลย ถ้าใครไม่เชื่อ พระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้ว ผู้นั้นก็จะไม่เชื่ออย่างอื่นต่อไป เราเชื่อว่า พระพุทธเจ้านั้น พระองค์ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้จริงๆ คือพระองค์ละอาสวะกิเลส ให้ขาดจากสันดานไปโดยประการทั้งปวง ไม่มีเหลืออยู่ในพระทัย แม้แต่น้อยเดียว นี่ เราจะต้องเชื่อ 100% เลยทีเดียว หรือว่าเราเชื่ออย่างหนึ่ง เชื่อว่า พระองค์นั้น สร้างบารมีมาในสงสารนี่ ก็เพื่อที่ จะละความชั่วออกจากกายวาจาใจนี้ให้หมด และจะทำกุศลคุณงามความดี ให้เกิดมีขึ้นในพระทัยของพระองค์ จนเต็มบริบูรณ์ เมื่อ พระองค์สร้างบารมีมาสี่อสงไขย ปลายแสนมหากัป เต็มบริบูรณ์แล้ว พระองค์เจ้าจึงได้มา อุบัติบังเกิดขึ้นในตระกูลกษัตริย์เมืองกบิลพัส ทรงพระนามว่าพระสิทธัตถราชกุมาร เนี่ย ธรรมดาคนผู้มีบุญ มันก็มีสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่าง ไม่เช่นนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นผู้มีบุญ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ผู้ มีเกียรติผู้มีบุญทั้งหลายก็จะไม่เคารพนอบน้อม โดยถือว่าตนนั้นยังมีบุญมากกว่า มันเข้าใจไปอย่างนั้น ถ้าคนผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลาย ยอมรับรู้ว่าพระองค์เป็นผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์ ทั้งหลายจริงๆ เพราะว่าเกิดในตระกูลกษัตริย์ด้วย และโภคสมบัติใดก็ไม่อดไม่อยาก ลาภยศสรรเสริญอันใดก็หลั่งไหลมา เมื่อเสด็จออกบวชแล้ว ภาคเพียรพยายามไป ก็ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณจริงๆ ดังจะเห็นได้ จากที่พระองค์สละราชสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง ออกบวชไปแล้วก็ไม่ได้ไปแสวงหาอามิสสุขใดๆ แสวงหาตั้งแต่ทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเท่านั้น ทีแรกพระองค์ก็บิณฑบาตมาฉันตามปกติธรรมดา เที่ยวหาอยู่ในสุญญาคารบ้านเรือนว่าง สมัยนั้นยังไม่มีคนนับถือเท่าไร เที่ยวหาอยู่ตามถ้ำ ตามลูกมูล ไปอย่างนั้นแหละ มักน้อยสันโดษ ตามมีตามได้ในปัจจัยทั้งสี่ ซึ่งมีปัญจวัคคีย์ ฤาษีทั้งห้า เป็นผู้ติดตามไปอุปถัมภ์ปถาก ครั้นเมื่อ พระองค์พยายาม บำเพ็ญ ไป ทาง อย่างไรอย่างไรมันก็ไม่สามารถจะตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้ ดังนั้นจึงมาคิดอดนอนผ่อนอาหารไป อดนอนผ่อนอาหารไปเรื่อยๆจนร่างกายนี้ซูบผอมลงไปโดยลำดับ ในที่สุดก็ อดไม่ฉันเสียเลย ร่างกายนี้มันเป็นอยู่ด้วยอาหาร เมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วมันก็ ซูบผอมลงไปหมดมีแต่หนังติดกระดูกนู่น ถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ผลสุดท้ายก็กั้นลมหายใจเข้าออก โดยเข้าใจว่ามันเป็นกับลมนี่มั้ง มันถึงไม่ได้ตรัสรู้ เอ้ากั้นลมหายใจเข้าออกก็ไม่ได้ตรัสรู้ เป็นนั้นว่า ความเพียรของ มหาบุรุษ ในโลกนี้ไม่มีใคร จะเท่าเทียมกับพระองค์หรือยิ่งกว่าพระองค์ไม่มี เพราะว่า ความเพียรเกี่ยวกับการกั้นลมหายใจเข้าออกนี่ มันใกล้ต่อความตายจริงๆ แต่พระองค์ก็ไม่กลัวตาย แต่เมื่อกั้นลมหายใจเข้าออกเข้าไปแล้ว เห็นว่าไม่เป็นทางตรัสรู้แล้วก็ถอย พระองค์ไม่งมงายจนถึงกับว่า ให้ตัวตายไปเสียเปล่าๆเมื่อทดลองดูวิธีใด มันไม่ได้ผลแล้วพระองค์ก็ถอย ก็หาวิธีใหม่ ธรรมดาผู้ฉลาดก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ผลสุดท้าย ก็ทรงพระดำริว่า ความเพียรภาคเพียรพยายาม ของเรานี่ก็นับว่า ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้ ทางไหนหนอจะเป็นทางตรัสรู้นี่ พระองค์ก็ทรงรำพึงถึง พระบารมีธรรม ที่ได้สั่งสมอบรมมาแต่อเนกชาติ ว่าเราสร้างบุญบารมีมานี่ ก็มุ่งหวังว่าเพื่อให้ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะไหนหนอบุญบารมีจึงไม่มาแนะหนทาง ตรัสรู้ให้เราบ้าง พอทรง พระดำริอย่างนี้แล้ว ก็สงบนิ่งอยู่ ในขณะนั้นก็เกิดนิมิตขึ้นมา ปรากฏ ว่ามีผู้มาดีดพิณถวายให้ฟัง พอดีดสายทีแรกนี่มันยานเกินไป เสียงก็ไม่ดังไพเราะ ทีนี้ก็เอา สายอื่นมาดีดเข้า สายที่สองนี่มันเคร่งเกินไป พอดีดเข้าไปทีเดียวเท่านั้นสายขาดไปเลย อ้าวต่อไปก็ เป็นสายที่สามเอามาดีด สายนี้มันไม่เคร่งเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป พอดีดเข้า ก็มีเสียงดังไพเราะเพราะพริ้ง พระองค์เห็นนิมิต ทั้งสามประการนั้นแล้วก็ ทรงพิจารณาดู ก็รู้ได้ว่า สายพิณที่แรกนั้น มันคล้ายๆกับว่า พระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยา นี่แหละ ถ้าไม่หยุดแล้วก็มีหวังตาย เหมือนกับสายพิณที่มันเคร่งเกินไปนั้น พอดีดเข้าทีเดียวก็ขาดเลย เมื่อนี้สายพิณสายที่สองนั้น เทียบได้กับ นักบวชบางพวกบางเหล่า ปฏิบัติย่อหย่อน ปฏิบัติเพื่อกามคุณ พรากตนจากกามคุณตั้งแต่ร่างกายเท่านั้น แต่จิตใจยัง ใฝ่ฝันในกามคุณอยู่ ยังชื่นชมยินดี ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆอยู่ เช่นนี้นี่ บุคคลจะทำความเพียรอย่างเผ็ดร้อนเท่าไรก็ตาม แต่ถ้าใจยังผูกพันอยู่ในกามคุณนั้น ก็ไม่มีทางที่จะตรัสรู้ได้ เหมือนอย่างพิณสายที่สองนี่แหละ เมื่อสายพิณมันยานอย่างนั้นน่ะดีดอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่ดังไพเราะ คนก็ไม่ปรารถนาที่จะฟัง <coughs> ก็ฉะนั้นแหละ บัดนี้พิณสายที่สามนั้น สายมันไม่เคร่งเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป <coughs> พอดีดเข้าเสียงก็ดังไพเราะ อันนี้เทียบได้กับ บุคคลผู้ ต้องการบรรลุถึง อริยสัจธรรม ได้นั่น ก็ต้องมา ประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจ ของตนนี้ให้เป็น มัชฌิมา ปฏิปทา คือให้ตั้งอยู่ในข้อปฏิบัติสายกลาง ไม่ให้หย่อนยานเกินไป แล้วก็ไม่ให้เคร่งเกินไป ให้พอดีพอดี เนี่ย <coughs> การรักษาศีล การสำรวมกายวาจา ไม่ล่วงละเมิดในสิกขาบทพุทธบัญญัติต่างๆอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเคร่งเกินไป เป็นเรื่องพอดีพอดี เพราะว่าพุทธบัญญัติ ต่างๆเหล่านั้น ทรงบัญญัติห้ามความประพฤติ ของคนเราเนี่ย ให้สม่ำเสมอไป อย่าให้ มันตรึงเกินไป ถ้ามันตรึงเกินไปแล้ว มันก็ ทำให้ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น นี่ ถ้ามันตรึงเกินไปนะ มันเป็นเหตุให้ล่วงสิกขาบท วินัยน้อยใหญ่ทั้งหลายได้ หมายความว่าอย่างนั้น <coughs> ความประพฤติหย่อนยาน อันนี้หมายความว่า เป็นผู้ไม่เอาใจใส่ ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนได้สมาทานมาแล้ว ที่ตนได้ตั้งใจมาแต่เบื้องต้น คนเราทำความดีบางคนนะ พอเริ่มทำทีแรกขมักเขม้นจริงๆเช่นให้ทาน ก็ขมักเขม้นทำทาน จริงๆขั้นต่อไปเกิดเหนื่อยหน่ายเกียจคร้านขึ้นมา ไม่อยากทำ รักษาศีลก็เหมือนกัน ทีแรก ได้ฟังธรรมเห็นอานิสงส์ศีลเข้าไป เกิดปีติ สมทานมั่นในศีล สำรวมดี สำรวมกายวาจาใจเรียบร้อยดี ขั้นต่อไป เกิดเบื่อหน่ายต่อการสำรวมระวังอย่างนั้นเสีย แล้วก็ชักจะเพลิดเพลินมัวเมาไป ไม่ค่อยระวังกายวาจา หมายความว่าในที่สุดก็ร่วงศีล นั่นแหละ บางคนแต่ก่อนก็เคย ฝึกหัดไหว้พระ ฟังธรรม นั่งสมาธิภาวนาไม่ค่อยได้ขาด ขั้นต่อมา เกิดเบื่อหน่ายในการ ไหว้พระภาวนาฟังธรรมขึ้นมาแล้ว เช่นนี้จิตใจมันก็ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลส นั่นเอง บุคคลผู้นั้นน่ะไม่มีทางที่จะบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้เลย จะต้องเที่ยวตายเที่ยวเกิดอยู่ในโลกนี้ หรือว่าโลกอื่นซึ่งเป็นโลกที่ ทรมานบุคคลผู้กระทำความชั่ว ผู้ไม่มีความดีติดตัว กรรมชั่วมันก็ฉุดคล้าไป สู่สถานที่ทุกข์ทนทรมาน ที่ท่านเรียกว่านรก นี่การประพฤติหย่อนยาน ในข้อวัดปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำสั่งสอน และแต่งตั้งบัญญัติไว้ ผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันก็ไปทำบาปเท่านั้นแหละคนเรานะ มันจะมีอะไรอ่ะ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ส่วนใดที่เป็นบาป พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้แล้ว ส่วนใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ทรงแนะนำพร่ำสอน พุทธบริษัททั้งหลายให้ลงมือประพฤติปฏิบัติตาม ด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ทรงแนะนำสั่งสอนให้ควบคุมจิตของตัวเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี ตามปกติจิตนี้ถ้าไม่ควบคุมแล้ว มันจะต้อง โอนเอียงไปทางกิเลสตัณหาบาปธรรมนั่นแหละ ทางมันจะน้อมไปสู่ทางบุญทางกุศลนี่ มีน้อยเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าใจนี้เมื่อปราศจากการควบคุมแล้ว มันอ่อนแอ มันก็ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหานั่นแหละ กิเลสตัณหามันก็ มีอำนาจสามารถฉุดคร่าดวงจิตนี้ ไปตามประสงค์ของมันได้ ความประสงค์ของกิเลสมันจะมีอะไรล่ะ ก็มีแต่ จูงใจของคนผู้ตกอยู่ใต้อำนาจของมัน ไปทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนั่นแหละ ก็เมื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็หมายถึงเป็นโทษนั่นเองเนี่ย นั่น นี่ อนุภาพของกิเลสนี่นะ มันเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้ามกับอนุภาพของศีลธรรม เมื่อผู้ใด บำเพ็ญศีลธรรมนี้ให้เกิดมีขึ้น ในตนแล้ว ศีลธรรมนี่มีอนุภาพ จูงใจให้ เกิดฉันทะความพอใจในบุญในกุศลเรื่อยไป ไม่ให้เบื่อหน่ายต่อบุญต่อกุศล นี่อนุภาพแห่งบุญ เมื่อมันเกิดขึ้นในใจของใครแล้วเป็นอย่างนั้นแหละ ดังนั้นน่ะนักปราชญ์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงได้แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้น ประพฤติกายวาจาใจของตน ให้ตรงตามคำสอนของพระองค์นี้ แล้วรับรองว่าจะต้องพ้นทุกข์ไปโดยลำดับแน่นอน รับรองว่าจะต้องละอาสวะกิเลส ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจนี้ได้จริง นับว่าเป็นความจริงทีเดียวแหละ เพราะว่าการให้การบริจาคทาน มันก็เป็นเครื่องขจัดความโลภความตระหนี่ ออกจากจิตใจของผู้ให้อยู่แล้ว เห็นได้ชัดๆเลย ถ้าผู้นั้นยัง ตระหนี่หวงแหนทรัพย์สมบัติอย่างแรงกล้าอยู่เนี่ย จะให้ทานไม่ได้เลย ผู้ให้ทานได้แสดงว่า มันเอาชนะความโลภความตระหนี่ ในหัวใจได้ ก็จึงให้ทานได้ ผู้เอาชนะความโกรธความพยาบาท ในหัวใจนี้ได้ ก็จึงรักษาศีลได้ ผู้ใดถ้ายังรู้อำนาจ แก่ความโกรธความพยาบาทอยู่แล้ว รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไปไม่ได้ พอเมื่อมันโกรธขึ้นมาแล้ว มันก็ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ได้เมื่อมันระงับ ความโกรธไม่ได้ เป็นอย่างนั้น เมื่อผู้ใด ระงับความโกรธได้ บรรเทาความโกรธได้ด้วยการเจริญเมตตาเสมอเสมอ ผู้นั้นก็รักษาศีลได้ ก็ไม่ได้เบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ผู้ใดเป็นผู้ภาวนา ก็สามารถขจัดความหลงได้ ความหลงนี่หมายถึง ความไม่รู้จริงนั่นเองเนี่ย ความไม่รู้ว่า บาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์นี่เป็นอย่างไร ไม่รู้ เมื่อไม่รู้นั่นแหละ มันจึงเป็นเหตุให้ ทำทั้งสองอย่าง บาปก็ทำบุญก็ทำ ไม่รู้แต่มันมีคนจูงแบบนี้นะ ผู้ใดได้ไปคบคนชั่ว เขาก็จูงไปทำบาป ก็เป็นคนทุศีลไป ผู้ใด มีโชคดีได้ไปคบกับนักปราชญ์บัณฑิต นักปราชญ์ท่านก็ ชักจูงไปทำคุณงามความดี เมื่อตนไม่รู้ไม่ฉลาด เพื่อนแนะนำอย่างไรก็ทำตามอย่างนั้นได้ เนี่ยบุคคลผู้หลงแล้วพึ่งตัวเองก็ไม่ได้ ต้องคอยพึ่งแต่ผู้อื่นเป็นอยู่ ทีนี้เมื่อผู้อื่น ไม่มีโอกาสจะให้พึ่งได้แล้วก็ คนนั้นก็ เป็นคนหลงคนเมา ทำความชั่วไป ตามธรรมดานั่นแหละ นี่นะคำว่าความหลงนะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ใด ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่อยๆมันก็มองเห็นลู่ทางที่จะทำความดีได้ ก็ลงมือทำความดีเข้าไป ความหลงมันก็เบาบางออกไปเรื่อย ความรู้กับความหลงเนี่ย เหมือนกับ ฝ่ามือกับหลังมือนี่แหละ ถ้าคว่ำลงก็เป็นหลังมือถ้าหงายขึ้นก็เป็นฝ่ามือ <coughs> ถ้าเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆเข้า และได้นั่งสมาธิภาวนา ทำใจให้สงบลงไป ใจเบิกบานผ่องใสแล้วปัญญาก็เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว ความไม่รู้ความหลงต่างๆมันก็ระงับไป ก็มองเห็น สังขารนามรูปอันนี้ เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามเป็นจริง แล้วก็เห็นว่าไม่ควรถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน เช่นนี้แหละ อันนี้เป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา มันเป็นขั้นเป็นตอนมาอย่างนี้ ข้อปฏิบัติทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นเครื่องขจัดกิเลส บาปธรรมกรรมอันชั่วต่างๆออกจากกายวาจาใจ แล้วจะได้พ้นทุกข์ภายในสงสาร เพราะฉะนั้นแหละ ไม่ควรประมาทพลาดพลั้ง เราได้เกิดมาเป็นคนในโลกนี้แล้ว ได้อวัยวะร่างกายอันเป็นมนุษย์นี่นับว่า สมควรเป็นภาชนะทอง รองรับเอาบุญเอากุศลเอามรรคผลธรรมวิเศษ ได้จริงๆดังแสดงมา